มาถึงเรื่องราวดีๆ ดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ อันนี้นุ้ยไปเจอคลิปนี้เป็นไวรัลเลย เป็นภาพเหมือนกับแบบว่าตั้งแต่เด็กๆ มีเด็กคนหนึ่งเป็นเด็กที่แบบว่าฐานะทางบ้านเนี่ยค่อนข้างยากจนเนาะแต่ว่าอยากจะเป็นนักเรียนนายร้อย
อืม ครับ อืม
วันเวลาผ่านไปตั้งแต่ตอนนู้นคือปี 60 ณ
ครับ
ตอนนี้ปี 67 ไม่น่าเชื่อ น้องแต่งตัวหล่อเป็นนักเรียนนายร้อย
อ
นี่
อุ้ย
า
นี่นี่นี่
น่าภาคภูมิใจมาก ๆ คลิปนี้คือเป็นคลิปที่บอกเล่าเรื่องราวของน้องฟุกอะนะคะ
ครับ
ซึ่งแบบเป็นเด็กน้อยยากจนนะคะ แล้วก็ เนี่ย
นี่ภาพความประทับใจ
โอ้ภาพดูซึ้งเนาะ
ภาพความประทับใจซึ่งมีเอ๊ะทำไมเป็นผู้กองหนุ่มหล่อยืนอยู่แล้วก็เอ๊ะ
น้องก้ม
น้องฟุกก้ม
เออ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 
กราบ
กราบแล้วดูอุ้ยแล้วก็ลงไปรับแบบไม่เป็นไรเพราะพี่ก็
เออเออเออ
เออ
ภูมิใจในตัวน้องเหมือนกัน
อ่า
เราก็เลยตามหาว่าพี่ผู้กองคนนั้นที่ให้โอกาสน้องฟลุกจนได้เป็นนักเรียนนายร้อยคือใครก็คือผู้กองมิ้นและผู้กองมิ้นอยู่กับเราตรงนี้แล้วสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้กองมิ้นเท่มากเลยค่ะ
อืม
อยากจะถามเลยเรื่องราวของน้องฟลุกเกิดเมื่อปี 60 ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คือผู้กองมิ้นได้ไปรู้จักกับน้องฟลุกได้ยังไง
อืม
ก็จริงๆผมเนี่ยเปิดบ้านสอนอยู่แล้วครับก็คือ
ค่ะ
อา
ตามหาเด็กยากจนอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ก็เริ่มต้นเมื่อช่วงเดือนมีนา60นั่นแหละครับ
อ๋อ ครับอืม
พอจบช่วงปิดเทอมเนี่ย พอดีว่าไปบังเอิญเจอข่าวน้องฟลุ๊คเขานะครับ
อ๋อ
อืมอืม
ก็เจอในทั้ง ในโลกโซเชียลแล้วก็ออนไลน์ครับแล้ว
ออนไลน์ ใช่
ค่ะ
ก็เลยมีโอกาสได้ไปติดต่อที่บ้านนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เดินทางไปดูที่บ้าน
คือตอนนั้นน่ะน้องฟลุกเนี่ยเขาเป็นข่าวว่าเป็นเด็กยากไร้แต่เป็นเด็กยอดกตัญญู
ครับ
อืม
ใช่ไหมคะดูแลทั้งน้องด้วยดูแลแบบในบ้านด้วยอย่างนี้ผู้กองเห็นปุ๊บผู้กองก็เลยบอกอุ๊ยคนนี้ ดูแล้วอยากจะให้โอกาส
น่าสนับสนุน อืม
ใช่ครับ
นี่นี่นี่
ซึ่งไปถึงเนี่ยไม่ได้จะไปให้ทุนไม่ได้จะไปแบบให้โอกาสเลยไม่ใช่นะไปสืบก่อน
ครับ
เออเออเออ
เหรอฮะ
หรอผู้กองมิ้น
ใช่ครับ
ความแบบเป็นเจ้าหน้าที่ไงวิญญาณเจ้าหน้าที่ด้วยเนาะ
ก็ ไปอ่านเนื้อหาข่าวอีกครับ
ค่ะ
ว่าเขาอยากเป็นอะไรครับ เพราะว่าเราก็สนับสนุนแหละครับแต่ว่าด้านการศึกษาแต่ว่าพอดีว่าผมจบโรงเรียนนายร้อยมานะครับ
อ๋อ
ค่ะ
ก็จะถนัดด้านนี้มากกว่า
อือฮึ
อืม
อืม
ถ้าเกิดเด็กอยากเป็นทหารตำรวจก็จะ
อืม
สนับสนุน
อยากจะ
น่าจะ
เนาะ
สนับสนุนให้ตรงนี้พอไป
ใช่ครับ
อ๋อ
สืบประวัติแล้วน้องเป็นเด็กดีจริงๆน้องฟลุก
ครับ
ใช่ไหมคะเราก็เลยสนับสนุนแล้วขั้นตอนอยากจะรู้เลยว่าอันเนี้ยน้องฟลุกเนี่ยไม่ได้เป็นคนแรก
ใช่ครับ
ผู้กองมิ้นดูแลอุปการะเด็กให้โอกาสเด็กนี้มากี่ปีแล้วคะ
ก็ตั้งแต่ปี60แล้วครับ
อ๋อตั้งแต่ตอน
อืม
ก็ใช่ครับจนถึงปัจจุบันนะครับ
นู้นเลย 7ปีมาแล้ว
อืม
จุดเริ่มต้นล่ะคะ
ก็พอดีว่าผมเคยรับราชการอยู่สน.ชนะสงครามนะครับจริงๆก็ตั้งแต่เรียนช่วงเป็นนักเรียนนายร้อยแล้วล่ะครับก็อยากจะส่งเสริมเด็กเด็กที่ยากจนนะครับ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็พอช่วงที่รับราชการเนี่ยก็มีโอกาสได้เจอคนยากจนเยอะ
ค่ะ
โดยเฉพาะพื้นที่สนามหลวงเนี่ยครับ
ครับ
จะเร่ร่อนเยอะ
ค่ะ อ
อืมอื
แล้ว
ืม
ม
ก็อยากจะช่วยแต่ว่าคิดว่าคงช่วยไม่ได้ อย่างมากเราก็แค่ได้ให้ข้าวให้
ค่ะ
เงินบ้างอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันช่วยเปลี่ยนชีวิตเขาไม่ได้
ใช่ อืม
ก็เลยคิดว่าควรแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ
ค่ะ
อืม
ก็มีแค่ถ้าเกิดเราช่วยลูกหลานเขาได้ตัวผู้ปกครองหรือว่าปู่ย่าตายายก็คงไม่ต้องมาเร่ร่อนแบบนี้
ไม่ลำบากแบบนี้
อ๋
ใช่ครับ
อ๋อก็จะช่วยได้ทั้งครอบครัวไป
ก็คิด
อ
เลย
ว่าการศึกษาน่าจะช่วยได้
โอ้ดีมากอันนี้
ซึ่งให้โอกาสทางการศึกษาไม่พอนะคือนุ้ยชอบผู้กองมิ้นที่มีแนวคิดว่าไม่มีเด็กคนไหนเนี่ยโง่เกินเรียน
อืม
ครับ
สอนได้หมด
ไม่มี ครับก็ไปเจอคำหนึ่งที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่บุรีรัมย์นะครับเขาบอกว่า
ค่ะ
ไม่มีหินก้อนใดโง่นะครับ
อืม
ก็เลยแบบ
อืม
คิดว่าหินทุกก้อน ก็มีค่าครับ
อืม
โอ้โ
ค่ะ
บางทีก็อาจจะเป็นเพชรก็ได้ครับ
ห นี
เออ
อืมไม่ใช่แค่หินนะ
่
ครับ
เจียระไนออกมาหน่อยแต่มันต้องมีคนช่วยเจียระไนเท่านั้นเอง
อา
ครับใช่ครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งผู้กองมิ้นก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ช่วยเจรไนไม่มีเหนื่อยเหรอคะ
ค่ะ
แบบโอ้ย ครูว่า หนูไป อย่างทำอย่างอื่นไหมอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
จริงๆก็เหนื่อยครับเหนื่อยอยู่แล้วล่ะครับเพราะต้องสอนเด็กโดยเฉพาะเด็กที่พื้นฐานอ่อนๆอย่างเงี้ยครับ
อืม
ค่ะ
เขาไม่เคยเรียนพิเศษมาอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เหนื่อยต้องสอนดึกแล้วก็
ค่ะ
ช่วงแรกก็ทำคนเดียวนะครับ
ค่ะ
ก็มีเหนื่อยบ้างแต่ว่า
อืม
ค่ะ
ด้วยความที่เห็นเด็กเด็กเขาก็พยายามเหมือนกันเราก็มีแรงสู้นะครับ
ค่ะ นี่ซึ่งการเรียนการสอนนี้เอ๊ะมีว่ายน้ำด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ
ค
อ๋อื
อยังไงคะถ้าจะติวอันนี้คือติวเข้านักเรียนนายร้อยกับอะไรคะ
ก็ถ้าทางทหารตำรวจก็จะมีการสอบ ทั้งใน10ในร้อยเงี้ยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ในร้อยเนี่ยจะสอบช่วงมัธยมครับส่วนใน10เนี่ยจะสอบช่วงจบม.6
ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยครับ
อืม
ช่วงจบม.6 ก็จะ
เราต้องเรียนอะไรคะ
<laughs> มีการสอบก็เรียนมัธยมทั่วไปครับสายอะไรสายไหนก็ได้ครับ
ค่ะ วิชาการทั่วไปอ่าฮะ
สายสามัญอย่างเงี้ยครับสายไหนก็ได้ครับสายวิทย์คณิตหรือว่าศิลป์ภาษาก็ได้
ค่ะ อือฮะ
แล้วก็การสอบเนี่ยจะมีทั้งรอบวิชาการก่อนถ้าไม่ผ่านรอบวิชาการก็จะไม่มีสิทธิ์ไปสอบรอบสองก็คือรอบ
ปฏิบัติ
พละอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
ค่ะอ๋อ
อ๋อซึ่งอันนี้เป็นการให้โอกาสการเรียนฟรีกับเด็กยากไร้
ครับ
แล้วก็ทำให้เด็กสามารถสอบเข้าประสบความสำเร็จไปกี่คนละคะ
จริงๆที่นี่มันก็มีเด็ก2กลุ่มอะครับกลุ่มเด็กยากจนแล้วก็เด็กทั่วไปก็
อืม
อ๋อเด็กทั่วไปก็เข้ามาเรียนได้
เราก็รับ ใช่ครับเพราะว่าผมก็คิดว่าเด็กเด็กทั่วไปถ้าเป็นคนดีเขาก็ช่วยเหลือสังคมได้
อืม
พอเราช่วยเด็กยากจนเนี่ยมันก็เป็นกระแส
อืม
หรือว่าความเชื่อมั่นกับผู้ปกครองที่มีกำลังทรัพย์นะครับ
อืม
ก็เข้ามาฝากลูกอย่างเงี้ยครับเราก็ยินดีรับแต่มีข้อแม้นะครับเราจะรับ
ค่ะ
ต่อให้เป็นเด็กยากจนเนี่ยเราต้องรับเด็กที่มีพฤติกรรมดีด้วย
อืม
ถ้าเด็ก
อืม
อ๋อ
พฤติกรรมไม่ดีเนี่ยจะมีฐานะหรือว่าเด็ก
ไม่มี
ไม่มีทาง
ยากจนหรือไม่มีฐานะเนี่ยเราไม่รับอย่างเงี้ยครับ
ฐานะ แล้วเราจะดูได้ยังไงว่าเขาพฤติกรรมดีไม่ดีคะ
อืม
ไม่มีทางรู้เลยครับ
ผู้กอง
ครับ
อืม
จะรู้ก็ต่อเมื่อเข้ามาอยู่ด้วยกันแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
เราก็จะได้เห็นนะเนาะ
เออๆๆๆ
ค่ะ
พอเรียนปุ๊บอาจจะเกเรบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าขออนุญาตไม่รับนะให้โอกาสกับเด็กที่ประพฤติดีใฝ่ดี
ครับ ครับ
แล้วก็ยากจน
ครับ
ดีกว่า ซึ่งมีเคสที่ผู้กองมิ้นบอกว่าพลิกชีวิตของผู้กองมิ้นเหมือนกัน
ครับ
น้องที่ขายโดนัท
ใช่ครับ
ยังไงบ้าง
ก็น้องเปาะเนี่ยจริงๆช่วงที่ผมทำประมาณปี 62 ครับ
ค่ะ
ก็คือน้าเข้ามาฝากน้องชายของเปาะแต่ว่า พอดีว่าเขาเล่าถึงเรื่องเปาะด้วยเปาะช่วงนั้นเรียนอยู่ม.ปลายครับม
ค่ะ
ค่ะ
.5 เขาอยากเป็นนักเรียน
นี่น้องป๊อ
ครับ
อ๋อฮะ
เขาอยากเป็นนักเรียนนายร้อยจปรนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าทราบมาว่าเขาต้อง ทำงานหาเงินนะครับส่งตัวเองเรียน
ทำอะไรมั่งคะ
ขายโดนัทนะครับ
ขายโดนัท
ก็ขายโดนัทโหลูกเออ
อยู่ที่โคราชครับ
ค่ะ
ทุกวันหยุดเขาจะต้องไปขายโดนัท
ค่ะ
ผมก็เลยเสนอไปว่าถ้าเกิดว่าเขาเนี่ย
อืม อุ้ย
ยังต้องทำงานอย่างเงี้ย
อืม
น่าจะสอบไม่ได้
ไม่ได้หรอก
ครับก็เลยเสนอ
อ๋อ
ให้กับน้าเขาไปว่าถ้าเกิดมาติวกับผมเนี่ยเดินทางจากโคราชมาบุรีรัมย์เนี่ยครับก็
ครับ อา
ผมจะให้วันละ300
ให้เงิน
ผู้กอง
จ่ายให้เอง
ด้วย
ให้เงินด้วย
เลย
เพราะปกติเขาทำได้วันละ350ผมก็ถามน้า
ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยบอกว่าถ้ามาเรียนก็ให้วันละ
โอ้โฮ
โอ้
300ครับ
เป็นผู้ให้อย่างแท้จริงนะ
โอ
แล้วสุดท้า
้
นอกจากให้วิชาให้เงินด้วย
ยเขาก็สอบติด
ติด
เขาก็สอบติดจริงๆ
ก็เขาอยากได้จปรครับ
ค่ะ
เขาก็ได้เหล่าเดียวเลย
ค่ะ
ว้า
โอ
เห
๊
โอ้โ
ล่าที่เขา
ยเจ๋งมาก
ว
ต้องการ
ฮ
ไอ้ตอนวินาทีที่พอได้เห็นเขาแล้วเขาได้ใส่ชุดเครื่องแบบแบบนี้ค่ะผู้กองมิ้นรู้สึกยัง
นี่
ผู้
ก็
ไงบ้างตอนนั้น
กองเหมือนพ่อเขาเลยนะเนี่ย
ดีใจครับ ก็ภูมิใจอยู่ครับ
เนาะ
ภูมิใจครับ
อืม
คือใจมันฟูนะว่าแบบ คือเราไม่ได้ให้เป็นคนให้กำเนิดก็จริงอะแต่เราเป็นคนให้โอกาสเขา
ครับ
อืม
จริงๆ
ครับ
ได้เขาไม่ได้แค่พลิกชีวิตผู้กองเขาพลิกชีวิตตัวเขาเองแล้วก็ครอบครัวอย่างที่วัตถุประสงค์ที่ผู้กองอยากให้เป็นเลยอะก็คือว่าถ้าเขารอดอะครอบครัวของเขารอดหมดเลยอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมตอนนี้น้องเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ได้ทุนด้วยครับน้องได้ทุนระหว่างเรี้ยนก็
โอ
ประมาณ 800,000 นะครับ
อ
ระหว่างเรียืน
อืม
มอือๆๆๆ
ได้ทุนของมูลนิธิด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเขาคัดเลือกในนักเรียนเตรียมทหารก็จะมีการคัดเลือกเด็กที่ยากจนแล้วก็พฤติกรรมดีครับ
อ๋อซึ่งไม่ได้แค่ส่งแบบเข้าแบบรับราชการทหารอย่างเดียวนะ มีสอบแพทย์ติดด้วยเหรอคะ
ฮะ
แพทย์จริงๆยังไม่ติดเลยครับแต่ว่าก็มีอยู่ระหว่างปีนี้หรือปีใช่ครับอยู่ระหว่าง
อ๋อ ระหว่างติวอยู่
โอ้โฮ
ติว
ก็ติวได้ด้วย
แต่ก็ติดพวกพยาบาลหรือว่าข้าราชการอื่นๆนะครับ
ค่ะ
ก็ติด
ครับ
ตอนนี้ถ้าพูดถึงเด็กคนแรก ที่ผู้กองติวนี่ตอนนี้เขาทำอาชีพหรือยังคะ
ก็ตอนนี้เป็นตำรวจอยู่ครับ
เป็น
อ
อ๋อ
ตำรวจ
คือรุ่นแรกก็ออกมาทำงานแล้วโอ
า
ตอนแรกครับ
อุ้ยได้ดูแล
้
พี่น้องประชาชนแล้ว
ประชาชน อืมๆ
อยากถามความรู้สึกทำตอนนี้ ได้ส่งน้องๆที่ด้อยโอกาสเนี่ยได้เข้าสู่นักโรงเรียนหรือได้ทำตามความฝันในกี่คนแล้วนะคะ
ถ้ารวมทั้งหมดก็น่าจะประมาณ100 คนนะครับ
โอ้โฮ
ร้อย
ประมาณ100 คนครับ
โอ้โฮ
ผู้กองทำให้นุ้ยรู้สึกว่าอยากเป็นคนดีกว่านี้เลยอ่ะ
ครับ
ก็ควรนะครับ
เฮ้ย
หยอกๆๆ
บ้านนุ้ยก็ดีอยู่แล้ว
<laughs> หยอก
ไม่แต่ว่าแบบเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยผู้กองแบบทำอย่างเงี้ยไป
เออ
ๆอืมๆ
เรื่อยๆอ่ะทำดีอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนแบบว่าหูเป็นร้อยคนแล้วอ่ะ
ค่ะ
ครับ
ในใจของเรามันยังไงดีคะความรู้สึก
ก็ ก็ดีใจแหละครับ
ครับ
ค่ะ
ผมคงพูดได้แค่ดีใจอะครับ
อืมอืม
ค่ะ
ก็
อืม
เวลาเห็นส่งน้องๆทุกคนเข้าฝั่งฝัน
ครับ ใช่ครับ ก็ทำเต็มที่ได้เท่านี้ครับ
อืม
อยากจะบอกอะไรให้กับน้องๆที่อาจจะยังไม่ได้เคยเจอ ผู้กองมิ้นแล้วก็ยังไม่มีโอกาส
ก็จริงๆอยากบอกน้องทุกคนว่าทุกคนเป็นได้หมดนะครับ
ค่ะ
ก็คือเวลาน้องที่มาเนี่ยต่อให้พื้นฐานเขาแย่ขนาดไหนผมก็จะบอกว่า น้องจะไม่บอกว่าน้องเป็นไม่ได้
อืม
นะครับหรือว่า จะไม่คิด เชิงลบว่าหรือให้เขามีความคิดเชิงลบนะครับเขาคิดว่าพยายามพูดสร้างแรงบันดาลใจเขาตลอดเนี่ย
ค่ะ
อืม
ครับว่า
อืม
ต่อให้บางคนเนี่ยท่องสูตรคูณไม่ได้อย่างเช่นใน10ที่เราส่งไปเนี่ย
ค่ะ
ปีที่ผมทำสอบติดทั้งหมดเนี่ยติดกันทั้งบ้านปี63ก็
ค่ะ
ค่ะ
คือทั้งในร้อยก็ติดทั้งหมดใน10ก็ติดทั้งหมด
อืม
ปีนั้นก็ท่องสูตรคูณไม่ได้5คน
อ๋อ
ฮะ
แต่สามารถสอบติดได้
ครับภายในปีเดียวเนี่ย
อะถ้าเป็นบางคนนะโหสูตรคูณยังท่องไม่ได้เลยจะไป
เออเออเออ
ครับ
สอบได้ได้ยังไงท้อ
ท้อแท้อ่ะ
เออ
แล้วอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
เออพี่คนนั้นที่สอบได้เขาคงเก่งกว่าเราเป็นร้อยเท่าอ่ะ
เออ
เราทำไม่ได้หรอกเงี้ย
มาเจอผู้กองมิ้น
ปั้นจนติด
ก็ ครับ
อืม
อืม
เฮ้ย
ก็บางคนก็อ่านเขียนภาษาไทยไม่ได้ครับ
โอ้โ
ไม่และที่
โอ้โ
ก็
สำคัญนะ
ห
ห
ทำดีขนาดนี้นะให้โอกาสเด็กยากไร้นะ
อา
ค่ะผู้กองมิ้นถือว่าช่วยประเทศนะเพราะถามว่าถ้าเด็กเหล่านี้อยู่ในสังคมอ่ะไม่มีโอกาสอ่ะทำอะไร
ครับ อืมอืม
เดินยา
อืม
ส่งยาเกี่ยวกับยาเสพติดอันนี้คือกลับกลายมาเป็นแบบรับราชการแบบกำจัดยาเสพติดออกไปในสังคมเราอ่ะ
แล้วได้ช่วยครอบครัว
แต่โดนดราม่าจ้ะ
อ้าวเหรอ
เหรอ
ยังไงคะ
ก็มีบ้างนะครับ
ครับ
อืม
มีบ้างช่วงลาออกครับ
ค่ะ
อา
ค่ะ
ช่วงลาออกเพราะว่าตอนนั้นคือเรา ยังไม่ได้ส่งเด็กสอบติดสักคนเลยอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
แล้วเราตัดสินใจลาออกแบบว่า
อืม
คนก็ไม่ค่อยเห็นด้วย
อื
ค่ะ
ครับมีกระแสดราม่าบ้าง
ม
อืม
อืมอืม
แต่ว่าก็ผ่านมาได้ ถึงทุกวันนี้ครับ
คำไหนทำให้ผู้กองมิ้นผ่านมาได้คะ
จริงๆเป็นเพราะความมั่นใจของตัวเองด้วยแหละครับว่ามั่นใจว่าช่วยเด็กได้เพราะ
อืม
แบบที่บอกว่าไม่มีเด็กคนไหนโง่นะครับ
ครับ
นี่
ก็มั่นใจ
ไม่มีหินก้อนไหนที่
ตรงนี้
จะประสบความสำเร็จไม่ได้จะเรียนไม่ได้
ครับแล้วก็ตอนตัดสินใจลาออกก็หวังว่าจะเจอเพชรนะครับ
นี
หวังว่าจะเจอเพชร
่ โห
แล้วทุกวันนี้ก็คือรู้สึกว่า เราไม่เจอต่อให้เนี่ยช่วยเด็กปีละ100คนแต่ว่ามีเพชรอยู่แค่เม็ดเดียวผมก็จะทำ
ค่ะ
ก็ยัง
นะครับ
อื
คุ้ม
คุ้ม
ก็
แล้ว
ม
คุ้มนะครับแต่ว่าทุกวันนี้มันไม่ได้ในแต่ละปีเราก็ไม่ได้มีแค่เพชรเม็ดเดียวคิดว่า
ค่ะ
ค่ะ
มีมากกว่านั้น
โอ้และนี่คือ
สุดยอดจริงๆ
ผู้กองมิ้นนะคะความภาคภูมิใจของเราถ้าเกิดผู้กองมิ้นยังรับราชการอยู่ก็อาจจะเป็นนายตำรวจคนหนึ่งที่ช่วยเหลือประชาชนได้ด้วยกำลังแค่คนคนเดียวแต่ณตอนนี้ผู้กองมิ้นออกมาเป็นผู้กองมิ้นที่ช่วยสร้างเมล็ดพันธุ์ที่ดีๆที่จะต่อยอดไปดูแลสังคมได้อีกเยอะมากๆเลย
ครับ อืม
ครับ
เป็นกำลังใจให้ผู้กองมิ้นด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆในความตั้งใจ
ครับ ครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบพระคุณ
ค่ะ
ขอบคุณคร
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ับขอบคุณครับ